สวัสดีครับพี่น้องครับ ครัวคุณโจ้เปิดแบบน้อยๆ <laughs> เพราะเปิดหลายวันเนี่ยเปิดน้อยๆ เพราะว่าคนใหญ่กันอยู่
เปิดไฟหน่อย
เปิดพอได้อยู่ได้กินครับ มาม่าพูดละห่อสองห่อไป
ยังไงหน่อยก็มีหมูสับอยู่เด้มาม่าก็ได้
อ่ะ เอาดีอยู่ ยังมี อะไรให้กิน มีดินให้อยู่
เออ
ถึงจะไม่มี อะไรก็ช่างมัน
ถึงจะไม่มีตังค์ก็ช่าง
เออ
แต่มันจะมีไปหนาอยู่แล้วเงิน หลายอย่าง
โอ้หาประเด็นอะ
หลายเป็นอย่างเงินว่าเงิน
เงินหาบ่แม่นเงินซื้อว่าซั่น
เหลือใจปิ้นออกกระเป๋าเงินเดี๋ยวนี้
ไอ้จ๋าขยับเข้ามาไปหน้าไปหน้าให้หน่อย อันนี้ของเจ้าบ่
ป๊าด
งาน
เฮ้ยอันนั้นของยังดีของง่ายเด้อนะห่อ40 บาท
ของข่อยห่อสีน้ำเงินไปใจ
เออบ่รู้อันนั้นน่ะ
เอาของข่อยเด้ซะ
บ่รู้ อยู่ของถึงพุ่นน่ะ
อันนี้ของไอ้ห่อ40 บาทอ่ะ
เออบ้าเปล่า จังน้อย
อันนี้มินิโจครับ
มินิโจ ครัวมินิโจนู่นครัวคุณโจอยู่ข้างบน
ครัวใหญ่ครัวใหญ่อยู่พี่ครับ เฮ็ดกับข้าวยังบ่ได้ อุปกรณ์พร้อม ให้เปิดมินิโจ <laughs> โอ้ยคิดเองเนี่ยวะเฮ้ยกูดีเก่งอีหลีวะ โอ้โหปลาหมึกก็มีได้ถุนมีบ่ปลาหมึก
ของแท้ ฮะ บ่แล้ว
อยู่ในนั่นนะถังน้ำแข็งนะ FC เพิ่นเอามา มันเข้ากันบ่ก็ต้มยำเด้
ฮะ เอาสำนีแล้วก่อนนะ
ใส่ปลาหมึกนะแม่นบ่
ฮะ เออ
ที่ปลาทูก็มีใส่เป็นตัวไปเลย
มันจะล้นหม้อเลย ยังว่าครัวมินิโจ้เจ้าเห็นมั้ยเนี่ยมันจะล้นหม้อนะอันนั้นน่ะครัวคุณโจ้หม้อใหญ่อยู่อันนี้มินิโจ้มันก็สมซื้อแหละ3 นิ้วเนี่ย หม้อ
มินิ โอ้ยขี้ที่บ่ดอก
โอ้แต่มันก็ได้เด้พุ่นน่ะ
เออ
เห็นว่าก็ได้ต้มได้เป็นไก่เป็นหม้อพุ่นน่ะ
เออ ฮ้อนอยู่ได้เหรอ
เอ้าเขาท้ายด้วยล่ะ
ไฟด้วยเนี่ย โอ้
หาว่าเป็นเล่นไปเด้อ
เอา
ซ้ำเนี่ย
พาไปเบิ่งหม่องไอ้นั่นพี่น้อง หม่องอยู่หม่องเซาทีมงานมื้อนี้ แอนแซนครับผม ขอบคุณวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองครับผม ปาดประสานกันกว่าจะได้ชั่วโมงนึงพี่น้องเอ้ย จอดอยู่ข้างถนน หม่องเพิ่นห้ามจอด ข้างหมู่บ้านอย่างเนาะผมลืมซื้อหมู่บ้านรปภ.เพิ่นย่างออกมาบอกอยู่ มาจอดทำอะไรกันเยอะแยะอันนี้มันทางเข้าบ้านเพิ่น ก็เลยไหวเพิ่นไปงามๆสองเที่ย เพิ่นก็เลยว่าเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีอะไรก็ นั่นดูความระมัดระวังความปลอดภัยด้วย ขาดเหลืออะไรค่อยบอกพี่ท่านดีดีอยู่ซ้ายมือครับ เลี้ยวออกแยกไฟแดงไปออกจากวัดเนาะ เลี้ยวไฟแดงไปที่ผมตัดคลิปไปเลี้ยวขวาหมู่บ้านแรกนะครับ ตรงข้ามไอ้ ทหารนี่อย่างจักอย่างนี่แหละ ดีดีครับ รปภ.ก็ได้ เดี๋ยวหม่องจอดเฮา ตอนนี้ห่างจาก หม่องเล่นประมาณเกือบ 2 โลครับ ทุกคนย่างมากะมาอาบน้ำกินข้าวแล้วก็ที่นอนแล้วครับ ตอนแรกพากันนอนแล้วรอบนึง ผมไปปลุกมากินข้าวก่อน เพราะว่าข้าวเจ้ายังบ่สุกครับ ลาวข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย ลาวชัยภูมิครับ ปลุกกันลงมากินข้าวก่อน เพราะว่าตอนนี้ก็แค่มันยังบ่ถึง 2 ทุ่มครับ จักอยู่พุ้นจักเขาเล่นหรือบ่เล่นจั่งใดยังบ่รู้เรื่อง มันบ่ได้ยินเสียงหยังเลย ไกลกันคัก เออ ไหนเป็นงานอยู่อีสานบ้านเฮาเนาะ นอนไกลๆแบบเนี้ย แต่ดีดีครับ ผอ.ใจดีหลายครับ ให้ทีมงานมานอนพักผ่อนครับ ดูแลความสะอาดให้อย่างดีครับ มีถุงขยะถุงดำพี่น้องครับ ผมกำชับลูกน้องอยู่ เว้าความตื่นเต้นวังออกมาวังใดนี่ ไตเติ้ลไปกินสังกะสีเขา ผมนั่นเกือบเอาหม้อไอ้ ลาวอยู่หม่องทางโค้งพอดีเนาะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะยังบ่มีผู้ใดขยับหยังเลยครับ หัวรถไปผมก็ พอหางมันอวยปุ๊บ ดากมันอวยปุ๊บ ก็บิดไปหานิดนึงก็ดีเพิ่นเอิ้นทัน โอ้ย บ่ซั้นได้เหมาอันนั้นกระเพาะปลามากินครับ โอ้ แฮงเป็นตาแซ่บ เว้าหยอกกันเล่นไปตั้งแต่ก่อนออกงานแล้ว เอ้า ลูกพี่เจ้าออกหน้าเลย ผมบ่อยากเหมาร้านลูกชิ้นว่าซั่น ตังค์บ่ค่อยมีว่าซั่น เจ้ามีตังค์เจ้าออกหน้ารถว่าซั่นว่า ห่ามึงเอ้ย คนหนึ่งก็บ่มีคือกัน เกือบได้เหมากระเพาะปลาหม้อใหญ่นะ โอ้ หม้อนั่นผมว่า 3,500 อยู่ เหี่ยบ่ถืกคนกับใครตัวน่ะ ครับ ก็ขออนุญาต ขอช่องทางเพื่ออธิบายให้พี่น้องฟังน้อยหนึ่งครับ แต่พระอาจารย์เพิ่นอยู่วัดนั่น เพิ่นก็ยังงงว่า เอ้า ทำไมเพิ่งพากันออกมา ทำไมไม่ออกมาตั้งแต่วัน รถเฮาไปฮอด รถผมไปฮอดเนี่ย พร้อม ผมไปฮอดเนี่ยเกือบโมงหนึ่ง แต่เฮาพร้อมติดตั้งเวทีเลยเนี่ยประมาณ 2 โมง เพราะว่าเฮากินข้าวกินหยังแล้วแล้ว ก็ว่าที่บ่พาลูกน้องนอนดอก ป๋ายุทธบอกว่าให้รอทางผู้จัดเพิ่นมาชี้ตำแหน่งชี้หยังก่อน ก็ 4 โมงก็ส่งคืนแล้วล่ะ ว่าที่ได้ฤกษ์ได้ชัยได้ยาม เอาว่าเอี่ยวหม่องนั้นหม่องนี้ พอฮอด4 โมงบ่เป็นอย่างที่ฝันครับบอกว่ารอก่อน เพราะว่าหม่องจอดรถบ่มีก็ว่าที่ขอเคลียร์หม่องจอดรถข้างหลังให้อีก แล้วรถไถมาเดี๋ยวที่ไป ตั้งห้านตั้งหยังบุข้างใน พอบ่ได้ตั้งห้านข้างในแล้วว่าที่เอาแต่รถไปจอดก็ได้ เพราะว่าต้องการคนหลายว่าซั่น เอาไปเอามารถไถ มันมีแต่ในฝันมันบ่อยู่ในโลกความเป็นจริงมันบ่มีครับ ก็เลยมันฮอดบ่ายโมงกี่บ่ายสองแล้วมันอดรนทนบ่ไหวแล้วมันถ้ามันบ่ตั้งมันบ่ได้แล้วเด้ ก็ป๋ายุทธเราก็โทรแต่ก็โทรไปจี้ผู้ใดนะ ก็เลยว่าเอาตามนั้นเลยเอาหม้องนั้นแหละว่าซั่น พอเอาหม้องนั้นก็กลัวเราจะได้ตั้ง ก็ดีแล้วนะผมยังว่าป๊าดเกือบบ่ายสองปกติบ่น่าได้ฮอดเร็วกว่านี้ ดีแต่บ่แล่นเอาซะเนาะน่ะตั้งหั้น ติดฟืนติดไฟมามันโอ้ อันเมื่อยแต่เร่งงานก็พอแฮงแล้ว มันย่างไกลเป็น2 โลนี่ ป๊าด ปืนมันสิลุกเก็บร้านให้ผมก็ดีแล้วนะ ตาย ครับก็ขอความเห็นใจน้อยหนึ่งครับพ่อค้าแม่ขาย รบกวนแค่บ่กี่นาทีตรงนี้ก็บ่เกิน4-5 นาทีครับ ก็ขอความเห็นใจน้อยหนึ่งมันบ่ได้เป็นความผิดพวกผม ครับ ใจก็อยากตั้งแต่เช้าออกมาบ่ได้ เดือดร้อนผู้ใด แต่มันหากเป็นไปบ่ได้ครับ เพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์ว่าถ้าเราตั้ง เราคิดแล้วล่ะว่าสังกะสีแอ้มแบบนี้ ความเหมาะสมมันต้องไปทางนี้ ทิศทาง ออก ตกเหนือใต้มันเป็นจั่งซี้มันต้องไปทางซี้ แต่ ฮอดยามแท้ๆนายกกับผู้ใหญ่บ้านบ่ถือกันจั่งซี้ มันสิมักเป็นจั่งซั้นนะ หรือกรรมการกับ หลวงพ่อบ่ค่อยถือกัน หลวงพ่อบอกให้ตั้งท่านี้กรรมการบอกว่าบ่ได้หันไปทางนั้นบ่ได้จั่งซี้ มันต้องเถิบออกมาลายนี้เพราะว่าร้านค้าร้านขายจัดไว้ลายนี้แล้ว ครับมันเลยเป็นประเด็นให้ โอ้ ตั้งร้านมา จนฮอดมื้อนี้ ผมว่ามีเกิน5-6-7 พัน ร้านแล้วไหม5-6-7 พันนี่บ่แน่อาจสิไว้หลังอีกเด้อ ครับมันก็เลยทุกอย่างมันเก็บเป็นประสบการณ์ครับ ทุกปัญหาที่เคยพ้อมานะ พอบ่อยากให้เป็นอีกมันเมื่อยครับแก้ได้อยู่ แต่ถ้าแก้ทันก็ดีไปถ้าแก้บ่ทันนี่ติความผิดพี่น้องเอ้ย เรารับผิดชอบบ่ไหวครับ คอนวอยตัวน้อยๆมาบอกว่าอ้าว สัญญาคือว่าอีเล่น6 โมงแลงเนาะคือได้ไปเล่น3 ทุ่ม มันจิเป็นประมาณจั่งซี้ครับผม แต่ทุกอย่างก็พยายามแก้ไขให้ดีที่สุดครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ จักบ่รู้ว่าได้ส่งงานบ่น้อยบ่ ถ้าบ่ซั้นก็น่าสิได้นอนละ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดี มีรถมอไซค์มารับ ก็อาจสิได้ถ่าย เพราะว่าย่างไปกว่าย่างกลับนี่มีชั่วโมงเนี่ย ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ